ตัดต่อภาพยนตร์นับหนึ่ง ตัดต่อภาพยนตร์นับสอง ตัดต่อภาพยนตร์นับ สามไม่อนุญาตให้ลุกขึ้นยืนแล้วนะครับไม่อนุญาตให้ลุกขึ้นยืนแล้วนะครับ นั่งลงอยู่กับที่ คุณ Kru Hassadee อยู่ไหนครับอ๋ออยู่โน่นคุณ Kru Hassadee ครับ เดี๋ยวคุณ Kru Hassadee จะต้องเลือกก่อนที่จะเลือกนะครับนักเรียนครับคุณจะต้องทำภาพเคลื่อนไหว ถ่ายวิดีโอได้ตัดต่อได้จนกลายเป็นเนื้อเรื่องได้หนึ่งเรื่อง นะครับข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนที่เลือกไปคุยกับคุณครู ทางโน้นเดี๋ยวคุณครูก็จะคัดเลือกอีกหนึ่งทีไปเชิญครับหยิบกระเป๋า รองเท้า เชิญทางนู้นเลย อ้าววิชาต่อไปวิชา